พายุฤดูร้อนเข้าไปได้รับความเสียหายในหลายพื้นที่ นอกจากพายุฤดูร้อนแล้วนะคะ ก็ยังเจอกับภัยแล้งอีก ซึ่งตอนนี้นะคะเจ้าหน้าที่จากทางกองทัพภาคที่ 2 แล้วก็กองทัพบกเนี่ยยังให้การช่วยเหลือชาวบ้านอย่างต่อเนื่อง เดี๋ยวเราไปติดตามรายละเอียดเรื่องนี้กันนะคะ กับคุณสรายุทธอาจศรีเลยค่ะ เชิญค่ะ
ครับหน่วยทหารก็ได้นำกำลังพลพร้อมวัสดุอุปกรณ์ต่างๆออกไปให้การช่วยเหลือซ่อมแซมบ้านเรือนของประชาชนในหลายพื้นที่ ก่อนอื่นเราไปกันที่บ้านชนบทหมู่ที่ 2 อำเภอชนบทจังหวัดขอนแก่นกันนะครับซึ่งพลตรีคณทัศน์ชนะการผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 23 ค่ายศรีพัชรินทร์ในฐานะผู้อำนวยการศูนย์บรรเทาสาธารณภัยมณฑลทหารบกที่ 23 ก็ได้เดินทางไปติดตามความคืบหน้าการซ่อมแซมบ้านเรือนให้กับนายสมศักดิ์ชนะดีอยู่บ้านเลขที่ 26 หมู่ที่ 2 ซึ่งได้รับผลกระทบจากพายุฤดูร้อนโดยได้เปลี่ยนฝาบ้านและสังกะสีให้ใหม่ซึ่งบ้านหลังดังกล่าวนี้นะครับนับเป็นหลังที่ 9 ที่หน่วยทหารได้เข้าไปซ่อมแซมช่วยเหลือนางเสงี่ยมจันชมพูชาวบ้านที่ได้รับการช่วยเหลือก็ได้ขอบคุณทหารที่ได้เข้ามาซ่อมแซมบ้านเรือนให้ในครั้งนี้ ซึ่งในระยะนี้นะครับพื้นที่ภาคอีสานนอกจากจะเกิดพายุฤดูร้อนแล้วพบว่าในหลายจังหวัดเริ่มที่จะประสบกับปัญหาความแห้งแล้ง โดยที่จังหวัดร้อยเอ็ดพลตรีธวัชชัยแจ้งประจักษ์ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 27 และผู้อำนวยการศูนย์บรรเทาสาธารณภัยมณฑลทหารบกที่ 27 ได้นำรถบรรทุกน้ำตามโครงการราชรัฐร่วมใจช่วยภัยแล้งเข้าไปแจกจ่ายน้ำและเติมลงในถังน้ำกลางประจำหมู่บ้านที่บ้านป่ายางหมู่ที่ 9 ตำบลโนนตาลอำเภอเมืองร้อยเอ็ดเพื่อเป็นการช่วยเหลือและบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนที่ประสบกับปัญหาขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภค ในช่วงนี้ผมจะพาท่านไปที่อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นนะครับไปที่ศูนย์วิจัยข้าวชุมแพซึ่งศูนย์วิจัยข้าวชุมแพดังกล่าวนี้